ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจมีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ไอ ดี คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin และสวยๆราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงสามสิบบาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับผมนะผมก็จะมาทำการแจกรหัส ROV นั่นเองนะครับผมนะพอดีผมมี ไอ ดี อยู่ ไอ ดี หนึ่งนะครับมันผมไม่ได้เล่นแล้วนะเป็น ไอ ดี แบบ ไอ ดี ไก่เอาง่ายๆนะครับผม ไอ ดี ไก่นะครับผมแต่ว่าค่อนข้างที่มี skin ดีนะครับผมนะก็เลเวลสิบหกนะครับผมแล้วก็อัตรา win rate ก็ไม่ได้แย่นะครับผมนะเจ็ดสิบแปดนะสามารถไปปั้นได้นะครับผมนะไปปั้นขึ้นมา skin ที่มีนะครับผมนะก็เป็น skin ของอ่าบัตเตอร์ฟลายนะครับผมนะฮะเดี๋ยวให้ดูเออนี่เป็น skin บัตเตอร์ฟลายอ่าหนังเงือกนะครับผมนะฮะก็มันก็ไม่ได้ดีมากหรอกนะครับผมนะเออมันเอาง่ายคือมันสามารถเอาไปปั้นได้นะครับ skin นี้ก็ราคาประมาณแบบ เป็นพันเลยป่ะพันสองคูปองป่ะนะครับผมนะถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ยน่าจะพันสองนะครับผมนะฮะดูดิเฮียโคตรสวยดูดิโห skin หลักผมยังไม่มีเอ้ไอดีหลักผมยังไม่มีเลยนะ skin บัตเตอร์ฟลายตัวนี้นะครับผมนะแบบสวยมากนะครับแล้วก็จะมีอา skin ของ อ้อยนะครับผมนะเป็นเอ่อนี่ครับผมนะมันน่าจะได้แบบเฉพาะกิจกรรมเท่านั้นป่ะผมจำไม่ผิดนะครับผมนะฮะนี่
กรงเล็บมังกร อยากลองจับดูไหมล่ะ
นี่ฮะประมาณนี้นะครับผมเป็น skin ผมไม่แน่ใจว่ามันมีขายหรือเปล่าไม่น่าจะมีนะอันนี้ไม่น่าจะมีขายมันเป็น อาร์ พี แอล นะครับผมนะผมไม่แน่ใจว่ามันจะหาได้จากไหนนะอันนี้น่าจะเป็นแบบ เฉพาะช่วงกิจกรรมหรือไม่ก็แจกป่ะผมไม่รู้เหมือนกันอันนี้เออนะครับแล้วก็หลักๆก็มีแค่สอง skin นี้นะครับผมนะฮะเออก็นอกนั้นก็จะมีฮีโร่แบบ เล็กๆน้อยๆนะครับผมนะก็มีเยอะอยู่นะเอาไปแบบเอาง่ายคือไปเล่นได้เลยนะฮะก็มีแบบฮีโร่ทั้งหมด อ้าวมันไม่มีบอกว่ามีฮีโร่กี่ตัวแล้วอ๋อนี่ไงข้างล่างมีฮีโร่สิบหกตัวนะสิบสี่ skin นะครับใน skin นะแบบ skin แบบ แจกๆอะไรประมาณนี้นะครับผมไม่ได้แบบดูดีนะครับผมเนาะเออนี่ครับผมแล้วก็ rune เดี๋ยวไปดู rune ดีกว่านะไปดู rune rune มีอะไรดีปะ rune โอ้ย rune ยังไม่ครบ เอ้ยแต่ส่วนใหญ่ก็พอได้นะเนี่ย critical เจาะเกาะเก้าสิบสี่เอ้ยเล่นได้อยู่ทุกคน มันห่างมันขาดแค่ rune ใน rune หนึ่งอะเดี๋ยวดูดิ เอาเอาจริงมัน rune สามครบแล้วนี่หว่าทำไมเอากี้มาบัตเตอร์ไฟ เน้นตีปกติอ่ะไม่รู้เอ้ยมันก็มีมี rune นะเนี่ยเจาะร้อยเนี่ยปะ มี rune เยอะอยู่ทุกคนนะฮะแล้วก็ full damage นะครับแล้วก็เจาะร้อยนั่นแหละ rune ที่จัดเองมีแค่นี้เหรอ นี่คือหรือว่า rune คนอื่นวะอันนี้ rune เราใช่ไหมเออใช่ไหมนี่คือ rune เราใช่ไหมเออเอาง่ายคือแบบ rune ก็มีเล่นนะครับผมนะเออมี rune ให้เล่นนะครับผมนะสวยกายภาพนะครับผมเนี่ยเจาะร้อย เนี่ยส่วนใหญ่ก็มีโจมตีกายภาพเท่านั้นนะไม่มี rune เวทเหรอเดี๋ยวดูดิ rune เวทมีไหม มันไม่เหมือนระบบ rune เมื่อก่อนนะใช่ไหมผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันยากว่ะ เซตทั่วไป อันนี้ปะ เวทนี่ไงมีเวทอ๋อเวทไม่มีฮะเวทแบบมีแค่ rune สองนะคน นะครับผมนะหลักก็มีแบบเจาะเกาะร้อยนะเอาเล่นบัตเตอร์ฟลายได้นะครับผมเนาะเออสำหรับ ไอ ดี นี้โอเคก็สำหรับ ไอ ดี นี้นะครับสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะได้นะครับผมนะเอ้ยเดี๋ยวดูก่อน ถ้าจำไม่ผิดมันแจกแบทแมนปะ สำหรับใครที่มีแบทแมนแล้วนี่ไงโอ้ยแพนด้านี่หว่า โอ้โหไม่ได้รับของ เออมี skin แพนด้าเข้ามาอีกละทุกคน <laughs> โอเคนะสำหรับใครที่อยากจะได้ ไอ ดี นี้นะครับผมนะฮะก็ง่ายๆเลยนะครับผมนะเพียงแค่คุณสมัครสมาชิกช่องผมนั่นเองนะครับผมนะนี่เลยนะทุกคนจะเห็น สมัครสมาชิกตรงนี้นะครับถ้าเป็นแนวสับก็จะมีอยู่ข้างปุ่ม ติดตามข้างล่างนะครับผมนะก็สมัครสมาชิกนะครับผมนะก็ลุ้นรหัส ROV ยี่สิบบาทนะครับแล้วก็ลุ้นรหัส ROV สามสิบห้าบาทแล้วก็ลุ้นรหัส ROV ห้าสิบบาทนะก็จะมีแบบคูณสองและคูณสามนะครับผมนะผมขออธิบายก่อนว่าทำไมต้องให้สมัครอย่างนี้ใช่ป่ะนะครับผมแล้วก็คือก่อนหน้านี้คือเมื่อก่อนผมเคยแจกแล้วนะครับเคยแจกรหัส ROV คือมันจะมีแบบพวกเหลี่ยมอะพวกหัวหมอนะแบบว่าเมื่อก่อนผมจัดกิจกรรมจัดกิจกรรมแบบว่าให้คอมเมนต์นะครับผมนะคอมเมนต์แล้วผมก็จะสุ่มจากคอมเมนต์นะครับผมแต่ว่าจะมีแบบบางคนที่แบบว่าสมัครหลายเมลหรือว่ามีหลายเมลเงี้ยมันก็จะมาแบบสแปมรัวๆเลย get ป่ะนะครับผมสแปมรัวๆจนแบบว่ามันได้นะครับผมก็เลยแบบมองแบบมันไม่แฟร์นะครับผมผมก็เลยแบบว่าเอาแบบคัดคนหน่อยก็แล้วกันนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะได้นะก็ลงทุนหน่อยก็แล้วกันนะครับผมนะก็ สุ่มนะครับผมนะฮะยี่สิบบาทนะครับผมนะก็จะแบบมีชื่อเดียวนะครับผมนะสำหรับใครที่แบบสมัครสามสิบห้าบาทนะครับผมนะก็จะมีสิทธิ์สองสิทธิ์นั่นเองนะครับผมนะสำหรับใครที่แบบสมัครห้าสิบบาทก็จะมีสิทธิ์สามสิทธิ์นะครับผมนะก็หลักการของมันก็คือแบบ เพิ่มชื่อของคุณเข้าไปสามชื่อแค่นั้นเองถ้าถ้าคุณสมัครสามสิบใช่ป่ะก็มีโอกาส ได้สามครั้งมีสามชื่อนะครับผมนะถ้าสมัครสามสิบห้าก็มีสองชื่อนะสมัครยี่สิบก็มีชื่อเดียวนะฮะผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับผมเนาะ โอเคฮะก็จะสรุปง่ายๆก็ประมาณนี้นะครับผมเลยอย่างที่เห็นนะครับผมนะยี่สิบนะครับสมัครสิทธิ์เดียวนะครับผมนะฮะก็คือยี่สิบอ่าอันแรกนะครับนะก็จะแบบมีช่องมีชื่อคุณแค่ชื่อเดียวนะครับผมนะแต่สำหรับใครที่แบบสมัครสามสิบห้าบาทตรงนี้นะครับผมก็จะมีแบบสามสิบห้า สองชื่อเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่แบบว่าสมัครเอ่อห้าสิบบาทนะครับก็จะเพิ่มไปสามชื่อประมาณนี้นะครับผมนะฮะก็การสุ่มก็จะแบบกดคลิกเดียวนะครับจบเลยนะไม่มีแบบว่าเวลาเวลาแบบ take long take จริงผมไม่เอาแล้วผมขี้เกียจนะครับผมนะเพราะว่ามีปัญหาเยอะมากนะครับผมนะเออก็วันประกาศผลก็จะเป็นวันที่สิบหกเลยนะครับผมในวันหวยออกเลยละกันนะครับผมเนาะ <laughs> ก็มันจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรมัน ก็จะได้ลุ้นอ่ะเออวันที่สิบหกพร้อมกับหวยออกเลยประมาณนั้นสำหรับใครที่แบบว่าผมไม่รู้ว่าจะแจกครั้งเดียวเลยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะอาจจะใครที่แบบชอบนะครับก็ลองคอมเมนต์มาได้นะอยากให้ผมแจกทุกเดือนหรือว่าทุกวันหวยออกจริงนะสิบหกแล้วก็วันที่หนึ่งอะไรเงี้ยก็ลองคอมเมนต์มานะครับผมนะก็อาจจะแบบมีนะครับผมเนาะก็เนี่ยฮะก็จะสุ่มเห็นป่ะดูว่ายี่สิบบาทมีสิทธิ์ออกไหมดูดิแค่แค่มีสิทธิ์เดียวไม่ออกนะครับผมนะก็ห้าสิบบาทได้ไปที่คนที่มีสามสิบก็จะแบบได้เปรียบนะอย่างที่เห็นนะครับผมเนาะนี่เห็นป่ะ อ่าประมาณนี้ เฮ้ยยี่สิบบาทกูดูเหมือนจะหมดสิทธิ์เลยวะเฮ้ย เชียร์ห้าสิบ ห้าสิบอีกแล้วดูดิโอ้ห้าสิบแบบว่า สิทธิ์มันเยอะเนาะมันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะ ได้เปรียบ ยี่สิบ ห้าสิบอีกอะ ไอ้ โอเคนะครับอย่างที่เห็นเนาะ มันก็แล้วแต่ดวงนะครับผมเนี่ยเออแล้วแต่ดวงของเรานะครับผมเนาะเออ เออแล้วผมลืมบอกนะ ไอ ดี ไอ ดี นี้นะครับเป็น ไอ ดี สะอาดนะครับผมนะไม่มีแบบการล็อกเบอร์ล็อกเมลนะครับผมนะคุณเอาไปพวกคุณสามารถที่จะ เอาไปเอ่อไปเปลี่ยนเมลหรือไปเปลี่ยนอะไรเองได้เลยนะครับผมนะหรือว่าจะเอา ไอ ดี ไปขายก็ได้นะครับผมนะคุณลงทุนแค่ห้าสิบบาทหรือว่ายี่สิบบาทสามสิบบาทอะไรอย่างงี้นะครับผมแล้วก็เอา ไอ ดี ไปขายก็ตีราคาตามตลาดก็ประมาณสี่ห้าร้อยนะครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับผมนะเออคุณได้กำไรแบบมาเยอะเท่าตัวเลยนะถ้าคุณแบบดวงดีนะเอออันนี้นะครับผมนะก็อย่าถ้าใครแบบได้แล้วได้ ไอ ดี นี้ไปแล้วแบบอยากขายนะผมแนะนำว่าอย่าล็อกเบอร์หรือว่าอย่าล็อกอีเมลนะมันจะทำให้แบบ ไอ ดี ราคาตกเลยนะครับผมนะเออ โอเคแล้วก็เขาเรียกอะไรแค่แบบมีคนแบบว่าสมัครมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็อาจจะแบบมี ไอ ดี ต่อไปนะครับผมนะเออมี ไอ ดี แต่เอ้ยสามสิบห้าบาทได้วะรอบนี้มีสองเสียงแต่ยี่สิบบาทแม่งดูเหมือนแบบ หมดสิทธิ์เลยวะ <laughs> แล้วแต่ดวงอ่ะเออแล้วแต่ดวงนะครับผมทุกคน โอ้ห้าสิบบาทอีกอะโอเคบายผมจะไปไหนคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผมนะอันนี้คือผมไม่ได้บังคับนะก็สำหรับใครที่แบบอยากจะได้นะก็ลองมาลุ้นกันดูนะครับผมนะก็อาจจะมีแค่คุณแค่คนเดียวก็ได้ที่จะสมัครเข้ามาก็ไม่ต้องรู้นะคุณได้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะก็มัน ไอ ดี มันอย่างที่เห็น ไอ ดี มันไม่ได้โหดอะเก็ตป่ะมันอาจจะแบบไม่ค่อยมีใครอยากได้นะครับผมเนาะเออ เออมันอาจจะแบบมีแค่คุณคนเดียวนะที่สมัครเข้ามา เฮ้ยยี่สิบ โอ้โห โอเคบายผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผมนะฮะก็ใครอยากได้ก็อย่าลืมนะครับผมนะก็อย่างที่ผมอธิบายไปเนาะสามสิทธิ์นี้มันแตกต่างกันยังไงก็เพิ่มราคาแบบไม่มากนะครับเพิ่มอีกสิบห้าบาทก็จะมีสิทธิ์ลุ้น อ่าสองเสียงแล้วนะครับผมนะเออแล้วก็สำหรับใครเพิ่มเป็นห้าสิบบาทนะครับก็จะแบบมีสามเสียงเลยนะครับผมเนาะเออจริงๆแบบถ้าเราซื้อแบบทีละเสียงเงี้ย เขาเรียกว่าอะไร ซื้อทีละยี่สิบสามเสียงก็หกสิบนะครับผมนะเออนี่มันก็คุ้มกว่านะห้าสิบโอเคก็บายผมจะเป็นคลิปหน้านะครับผมบาย